ตื่นรู้ กับภราดรผู้ปลดปล่อย ตอนที่ 11 คำแนะนำจากแองเจิล วันใดที่แตะต้องชื่อเสียง วันใด ที่แตะต้องการรายล้อม อย่าหลงลืมว่าคุณนั้นเป็นใคร เมื่อคุณถูกล้อมรอบ ด้วยผู้คนสรรเสริญและเยินยอ ด้วยสิ่งที่คุณไม่ได้เป็น ด้วยความปรุงแต่งเหล่านั้น อย่าได้ปรุงแต่งแต้มเติมตามไป ใส่ใจกับสิ่งที่ชีวิตบอกคุณ จิตวิญญาณของคุณไม่เคยโป้ปด แสดงให้คุณเห็นในทุกสิ่งที่คุณต้องการ รู้เกี่ยวกับสิ่งที่คุณเป็นและสามารถเข้าถึง สร้างสรรค์สิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจให้คุณ นำทางคุณและปกป้องคุณ หน้าที่เดียวที่คุณมีทุกเวลาในช่วงชีวิต คือการซื่อสัตย์ต่อตัวเอง เมื่อบททดสอบได้ถูกโยนลงมาสู่คุณ จงมีสติและผ่านข้ามไปด้วยความเข้าใจ ตระหนักรู้ถึงคุณค่าในตัวตน ไม่ลอยสูงต่อคำเยินยอ ไม่ดำดิ่งเมื่อถูกทอดทิ้ง นั่นเพราะคุณรู้และเข้าใจ เส้นทางตื่นรู้เพื่อกลับบ้านมีบททดสอบเสมอ และเป้าหมายที่แท้คือการคืนสู่สุญญตา